แต่ว่ามื้อนี้ซะเป็นอีหยังดอก เป็นนำอากาศนำ ข่อยแฮงบ่ซื่นบ่สงสัยเพิ่นทดลองอีหยังหนูหรือเปล่า หนูบ่ไลฟ์โดนดอก ส่ำไลฟ์ส่ำนั่งอยู่ผู้เดียวเว้ย มีปัญหาแล้ว อันคอมเมนต์เจ้าของก็ขึ้นบัดคอมเมนต์เพิ่นก็บ่ขึ้น ลองเบิ่งใหม่เนาะค่ะลองเบิ่งใหม่คันบ่ได้งวดนี้ก็คือสิบ่ค่ะพี่ทันค่ะน้องสิลองพักไลฟ์สดลองเบิ่งก่อนอาจสิพักจักมื้อสองมื้อ น้องอาจสิบ่ น้องละปวดเฮ็ดแล้วบัดนี้ แสดงว่าน้องต้องนั่งเบิ่งพี่ๆเขามาซื่อๆบ่เห็นคอมเมนต์จ้าบ่เห็นคอมเมนต์ เฮ็ดแบบใดน้อพี่สาวเอ้ยบ่เห็นคอมเมนต์ก็บ่ซ้ำบ่เก่าบ่ซ้ำเก่าเนาะค่ะปกติพี่สาวเขาโอ๊ยต้องไล่แบบว่า บ่ไหวคันไล่ซุมื้อชั่วโมงละเที่ยแบบนี้ก็บ่ได้ แล้วน้องก็สิลองเบิ่งซุมื้ออยู่คันมื้อใดรับชมมันก็สิบอกว่า เชิญเข้ากล้องหน่อยประมาณนี้แต่ว่าแสดงบ่แสดงให้เห็นเลยเป็นที่ระบบเพิ่นค่ะ ไลฟ์สดน้องมีบ่ น้องไปเช็คกัน น้องอาจสิโทรหา แชตหาคุณพี่จิต มีแต่เป็นบางคนค่ะพี่น้องค่ะ พักมื้อคืนนี่น้องไลฟ์อุตส่าห์อบอุ่นแล้ว แล้วว่าน้องสิไลฟ์ลองเบิ่งยามมื้อแลงถ้าบ่เห็นน้องก็สิบ่ขึ้นอีกแล้ว เพราะตอนนี้น้องบ่เห็นคอมเมนต์พี่ทันเลย บ่น้องเอ๋ย ขึ้นดวงตาแต่ไม่ขึ้นคอมเมนต์ค่ะ เราบ่ส่วงแล้วค่ะเราบ่ส่วงแล้ว เป็นหยังเด้อมื้อนี้เด้อ น้องผิดคาดแล้วคิดว่าสิบ่เห็นดอกคอมเมนต์ ปกติระบบเพิ่นสิบอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นเลย แสดงว่าไลฟ์สองรอบก็สิเป็นคือเก่าน้องว่าน้องอาจสิบ่ไลฟ์โดน เพราะว่าน้องขึ้นสองรอบแล้ว แสดงคันผู้ใดเข้ามาเพิ่นสิแสดงขึ้นแต่ว่านี่เพิ่นสิปิดกั้นคอมเมนต์หนูแล้ว สิได้ห่วงแล้วเป็นห่วงแล้วค่ะเป็นห่วงแล้วพี่น้องใจให้น้องแน่น้องสิขึ้นได้จั่งใดน้อบัดนี้ บ่เป็นห่วงเถอะน้อบัดนี้ ปกติน้องก็สิเว้าไปยาวๆแล้วเนาะค่ะเนาะขึ้นขออนุญาตนะจ๊ะเนาะเพราะว่าลงไลฟ์ว่างหันนี่คันคอมเมนต์บ่ขึ้นอีกก็สิ บ่ไลฟ์แล้วพี่น้องสงสัยมีปัญหาแล้วมื้อนี้ สิอาจเป็นอยู่ที่ระบบอีปังสีดังก็มาสกัดดาวรุ่งข่อยโอ้ยข่อยมาเงินหลายแท้เนาะกำลังสิขึ้นนาทีกำลังสิขึ้นกำลังสิว่าเร่งขึ้นป.2จักบาทแน่วะ ปกติเราต้องมีคอมเมนต์ตอบกันไปกันมาคันไลฟ์สดมันสิขึ้น อันนี้มันบ่มีคอมเมนต์ก็แสดงว่าเราไปบ่ได้ละ เพราะว่ามีผู้รับชมแล้วเพิ่นบ่ขึ้นให้ว่าผู้นั้นรับชมอยู่ผู้นี้รับชมอยู่ประมาณนี้ค่ะ เชิญเข้ากล้องปกติเพิ่นสิขึ้นนั่งไปชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ขึ้นใหม่หรอกค่ะสิขึ้นรอบนี้ก็สิให้ไปชั่วโมงหนึ่งคันบ่เห็นคอมเมนต์อีหลีเนาะค่ะเนาะปกติเพิ่นสิบ่เห็นคอมเมนต์ค่ะบ่เห็นคอมเมนต์ค่ะพี่ตีเราบอกผู้อย่ามาระวังก็จักสิระวังแบบใดเนาะค่ะเนาะจักสิระวังแบบใดจักสิระวังแบบใดไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะถ้าไลฟ์สดบ่เห็นคอมเมนต์แบบนี้ก็คือน่าเป็นห่วงอยู่จ้ะเป็นห่วงอยู่พี่น้องนั่งไปชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ขึ้นใหม่หรอกค่ะสิขึ้นรอบนี้ก็สิให้ไปชั่วโมงหนึ่งคันบ่เห็นคอมเมนต์อีหลีเนาะค่ะเนาะปกติเพิ่นสิเข้ามาใหม่พี่น้องเข้ามาใหม่นกคือว่าสิบ่เห็นดอกมื้อนี้คอมเมนต์มีปัญหาแล้วจ้ะอุตส่าห์พี่สาวเขามาเป็นกำลังใจให้ตอบพี่น้องบ่ได้เลยค่ะตอบพี่น้องบ่ได้เลยตอบพี่น้องบ่ได้เลยจ้ะสิไลค่ะพี่ทันคะน้องสิลองพักไลฟ์สดลองเบิ่งก่อนอาจสิพักจักมื้อสองมื้อน้องอาจสิบ่ให้คอกก่อนค่ะพี่น้องคันที่เห็นก็จั่งสิไลฟ์ไปเรื่อยๆคันบ่เห็นก็บ่ไลฟ์ไปไม่เห็นลองคอมเมนต์มันก็ไม่มีประโยชน์เรื่อยๆบ่แม่นตั่วนี่หรือเพิ่นสิให้ปิดกั้นแต่ว่าพูดถึงว่าลงคลิปไปก็มีคนมองเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะบัดนี้ที่จะปรากฏขึ้นที่นี่มองไม่เห็นเลยพี่น้องคะสายอากาศร้อนหลายร้อนหลายว่าระบบอันคอมเมนต์ล่ะตอนนี้เขาบ่เปิดโอกาสให้น้องไลฟ์สดน้องต้องลงคลิปอย่างเดียวสิขึ้นอยู่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้น่ะค่ะพี่น้องคะเสียวจัก10 ล้านดวงตา <laughs> 10 ล้านจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยว่าหันขึ้นไปบ่เห็นคอมเมนต์ค่ะใครอยากรู้ว่าอันระบบเป็นที่ระบบหรือสิเป็นนำโทรศัพท์เนาะค่ะไล่ไปเมื่อกี้บ่เห็นคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง คิดว่าก็สิบ่เห็นอีกแล้วเนาะจ้ะ โอ้ยเนาะมาเป็นจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ ไลฟ์สดไปไลฟ์สดมาคือว่าจั่งซั้นเนาะ หนูก็ตอบคอมเมนต์หนูก็คือบ่ไปตอบเขาหลายปานใด แสดงคันผู้ใดเข้ามาเพิ่นสิแสดงขึ้นแต่ว่านี่เพิ่นสิปิดกั้นคอมเมนต์หนูแล้ว สิได้ห่วงแล้วเป็นห่วงแล้วค่ะเป็นห่วงแล้วพี่น้อง เฮ็ดแบบใดเนาะพี่สาวเอ้ยบ่เห็นคอมเมนต์ก็บ่ซ้ำบ่เก่าบ่ซ้ำเก่าเนาะค่ะปกติพี่สาวขอคืนขออนุญาตนะจ๊ะเนาะเพราะว่าลงไลฟ์ว่างหันนี่คันคอมเมนต์บ่ขึ้นอีกก็สิ บ่ไลฟ์แล้วพี่น้องสงสัยมีปัญหาแล้วมื้อนี้ สิอาจเป็นอยู่ที่ระบบ น้องระบบหัวให้ระบบได้บัดนี้ น้องสิเข้าไปเบิ่งใหม่ก่อนว่า ใต้คลิปน้อง แสดงว่าน้องจะได้ปรึกษาหลังข้างหลังแล้วแชทปรึกษาพี่จินแล้ว ไลฟ์สดน้องบ่ขึ้นน้องสิเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดพี่น้องก่อน ว่าน้องสิขึ้นคอมเมนต์บ่ ว่าสิขึ้นคอมเมนต์บ่ คือน้องโดนปิดกั้นคำว่าไม่ค่ะมันไม่ค่ะดีเป็นกำลังใจให้ว่าหัน4 ล้านดวงตาหนูก็ดีใจอยู่ดอกจ้า พอดีแล้วก็ ให้ไปยืนยันตัวตนบ่แม่นต้นพี่น้อง โอ้ยบัดนี้ข่อยก็สมังงึดแท้บัดนี้ อากาศบ่ร้อนปวดหัวโอ้ยบ่ไล่ก็ได้เด้ล่ะมื้อนี้ <laughs> ค่ะลงเบิ่งจัก10 20นาทีน้องก็ลงแล้ว น้องบ่นั่นแล้วเพิ่นรู้สึกว่าเขาสิปิดคอมเมนต์น้องสิไปเบิ่งก่อนว่าคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปน้องมีบ่ อยู่ใต้อย่าให้มีทอปัญหาทอค่ะระบบเอขาระบบ AI ค่ะ อย่าให้มีปัญหาเถอะจ้าเนาะค่ะเนาะ สิมีคอมเมนต์บ่ คอมเมนต์ไว้หลายๆพี่ท่านคอมเมนต์ไว้หลายๆน้องบ่ไล่โดนเด้นี่20ตอบพี่น้องบ่ได้เลยค่ะตอบพี่น้องบ่ได้เลย ตอบพี่น้องบ่ได้เลยจ้า สิไล ไม่เห็นลองคอมเมนต์มันก็ไม่มีประโยชน์ AI ค่ะอย่าแกล้งแบบนี้สิคะ แกล้งแบบนี้ไม่ไหวเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ แกล้งแบบนี้ไม่ไหวเลยค่ะแล้ว โอ้พี่สาวคะเขามาใหม่ให้น้องแน่ โอ้ยเนาะเพราะว่ามีผู้รับชมแล้วเพิ่นบ่ขึ้นให้ว่าผู้นั้นรับชมอยู่ผู้นี้รับชมอยู่ประมาณนี้ค่ะ เชิญเข้ากล้องปกติเพิ่นสิขึ้นขออภัยว่าหันขึ้นไปบ่เห็นคอมเมนต์ค่ะใครอยากรู้ว่าอันระบบเป็นที่ระบบหรือสิเป็นนำโทรศัพท์เนาะค่ะไล่ไปเมื่อกี้บ่เห็นคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง คิดว่าก็สิบ่เห็นอีกแล้วเนาะจ้าคอมเมนต์ ไล่ไปก็บ่มีเวลาดอก น้องไล่3รอบน้องจังเอาชั่วโมงนึงเอา มีปัญหาแล้ว น้องมีปัญหาน้องสิลงไลฟ์ดอกพี่ทันค่ะน้องอาจสิบ่ไลฟ์14 นาทีอาจสิไปครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดว่าเพิ่นยังบ่แสดงติถ้าเกิดว่าน้องคอมเมนต์ลงไปของเจ้าของเนาะมันสิขึ้นแบบว่า2เป็น2คอมเมนต์แล้วมันสิมีดาวอยู่ข้างล่าง วันนี้ถ้าพี่น้องเกิดเขามาพี่น้องคะเราว่าช่วง ไม่สวงไม่สวง ไม่สวงค่ะไม่สวง ค่ะเนาะขอมาใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะขอมาใหม่เป็นกำลังใจกันให้ใหม่ พอดีว่า ตอบพี่น้องบ่ได้เลยค่ะตอบพี่น้องบ่ได้เลย ตอบพี่น้องบ่ได้เลยจ้า ชิเลยค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นแสดงคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นด้าน1 ล้านดวงตา4 ล้านเนาะปกติเพิ่นก็สิขึ้นว่าผู้นั้นรับชมผู้นี้รับชมแต่ว่าคันเพิ่นบ่ขึ้นแล้วก็สิท้อแล้วค่ะสิท้อแล้วสิบ่ขึ้นรอบ3สิขึ้นแค่2รอบเพราะว่ามันเกินเวลาก็ขึ้นขออนุญาตนะจ๊ะ